ก็มาอยู่ในเกม Lost Light อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาลงยิงให้ดูนะครับ เป็นปืนMDR นะครับ MDR หรือ DMR วะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนั่นแหละนะครับ เป็นปืนที่ใช้ของแต่งไม่เยอะหรอกนะครับผม ปืนมันดีพอสมควรนะครับผมใช้เล่นระยะใกล้ได้นะครับ ระยะกลาง ระยะไกลก็ติดสโคปได้นะครับ ซึ่งมันไม่ได้ใช้ของแต่งอะไรเยอะนะครับ ไม่ได้ติดท้ายติดอะไรเลยนะครับ มีแค่ปากกระบอกก็เดิมๆนะครับ ที่แต่งก็มีแค่ กิ๊บจับนะครับ ให้มันนิ่งแล้วก็ แม็ก30นะครับให้ลูกมันเยอะเจอลูกกระสุนเจาะ5นะครับ ต้องเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ไปส่งร้านค้านะครับ ผมจะปลดล็อกอันนี้ได้ละนะครับ เก็บไปส่งร้านค้านะครับ มันถึงจะปลดล็อกกระสุนให้นะครับ เจอเจาะ5ด้วยนะครับ ของตระกูล M4 นะครับ นานๆทีจะเจอก็แคปไว้หน่อย เมื่อกี้มันมีเสียงนะครับ คนยิงกันอยู่ข้างบนนะครับ ยิงกันยับเลย มันน่าจะยิงบอทอยู่หรือเปล่า เนี่ย เฮ้ย เกือบลงมาไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงเลย อยู่ๆก็เดินลงมา น่าจะเป็นตัวบอทนะครับ มันมีตัวบอทที่คล้ายตัวผู้เล่นด้วยนะ ตั้งแต่แพทใหม่อัพเข้ามานะครับ แบบนี้คนน่าจะไม่ค่อยเยอะนะครับผม น่าจะคนสองคนนี่แหละ ข้างหน้าเมื่อกี้เหมือนเฮ้ยเขายืนรออะไรของเขาวะ ยืนหันหน้าไปฝั่งนู้น ยืนรออะไรพ่อหนุ่ม กระบอกนี้ก็ดีนะ AK74M เนี่ยนะครับ น่าใช้นะครับ แต่งของแต่งเข้าไปนิดหน่อย วันนี้เรามาลองMDR ให้ดูนะครับ ของแต่งไม่เยอะนะครับ ลูกกระสุนที่ผมใช้จะเป็น M80 นะครับ เป็นเจาะ4นะครับ damage ก็รุนแรงเอาเรื่องนะครับ 60 กว่าๆนะครับ ซึ่งปืนกระบอกนี้ใช้ลูกกระสุนเดียวกันกับ SA58 ได้นะ ลูก M61 ครับ ที่เจาะ6 damage แรงๆครับมีเสียงเท้านะครับ ฝั่งนี้บอทสามารถเกิดได้นะครับ เวลาต่ำกว่า 9 นาทีเป็นต้นไปนะตัวบอทจะเริ่มเกิดแล้วนะ นั่นไง คนจีน ตัวบอทนะครับ มันมีคนหนึ่งเนี่ยวิ่งวนอยู่แถวเนี้ย ไม่รู้ว่าอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเราต้องเช็คดีๆนะเผื่อโดนแอปยิงนะครับ ไม่เจอเลยวะเฮ้ย อ๋อ อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบๆก่อนนะครับ เผื่อมีอีกนะครับ บอททำเสียเรื่องหมดนะครับ ปิดประตูไว้ก่อน มันมีคนอยู่ข้างบนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวคนที่เป็นตัวบอทหรือว่าคนจริงๆนะครับ แต่ว่าเขานั่งแล้วหลบนะครับ ลักษณะน่าจะเหมือนคน เช็คของก่อนไม่มีอะไร เนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ยครับ เนี่ย เขานั่งหลบอยู่อะ เขาน่าจะเห็นผมแล้วนะ แต่ยังไม่ยิง น่าจะนึกว่าผมยังไม่เห็นมั้ง เนี่ยครับ มันนั่งอยู่ข้างบนอะ ซ้ายมือครับ ชั้นบน ตรงทางเดิน โอ้ นั่งแบบนี้คนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวระเบิดหย่อนมันก่อน มีของมาฝากเพื่อน โดนด้วย อ้าว ปั๊มยา คนแน่นอน วิ่งแบบนี้ จะหนีไปไหนเพื่อน คนจริงด้วย เดี๋ยวดูก่อนเผื่อเขามีเพื่อนนะครับ ไอ้ painkiller นี่ต้องกินไว้ตลอดเวลานะ เพราะว่ามันจะรักษาสถานะนะครับ เวลาที่เราขาหักนะครับ คือเราจะยังวิ่งได้อยู่นะ นะ มีคนบอกให้สอนวิธีหานะครับ หาอะไรวะ หลอดสีม่วงๆครับ ที่เอาไปใส่แล้ว เขาบอกว่าของมันจะไม่รีกันนะ ผมบอกเลยว่าถ้าจะทำคลิปหา มันต้องทำ หลายคลิปมากนะ เพราะว่ามันหาโคตรยากเลยนะครับ ตั้งแต่แพทนี้เปิดมา ผมเพิ่งเจอไป 2 ครั้งเองนะครับ drop จากบอทนี่แหละนะครับ drop จากบอท map นี้นี่แหละนะครับ drop ไป 2 ครั้ง เจอแค่ 2 ครั้งเองนะครับ เจอแค่นั้นเอง อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย ผมเจอ 2 ครั้งเองนะครับ เอาไปใส่ได้แค่ 2 ครั้ง map อื่นไม่รู้ว่า drop บ่อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าผมเจอจากบอทนะครับ จากตัวบอทนี่แหละนะครับ จากบอทธรรมดาครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งหนึ่งน่าจะเจอจากบอทบอสนะครับ ไอตัวสวม hood นะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับ ที่มันขายในร้านค้า อันละ 20 ล้านนะครับ ต้องซื้อมาใส่ 3 อันนะครับ แปลว่าคุณต้องมีตังค์ 60 ล้านนะครับ เห็นเขาบอกว่า ใส่แล้วมันจะรีของน้อยลง หรือมันจะไม่รีอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมไม่รู้หรอกนะครับ ผมไม่ได้สนใจอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าจะรีผมก็ปล่อยให้มันรีไปนะครับ เพราะว่าผมเล่นมาหลายซีซั่นแล้วนะครับ ซึ่งมันรีไปหลายรอบแล้วนะครับ ซึ่งชินแล้วนะครับ ผมพูดชื่อปืนนี้ผิดนะครับ มันไม่ใช่ SA58 นะครับ มันชื่อ K58 ชื่อเดิมมันนะชื่อ SA58 นะครับ ซึ่งเขาเปลี่ยนหลายรอบมากแหละนะครับ เพราะว่ามันน่าจะติดลิขสิทธิ์อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ผมต้องส่งกระสุนก่อนนี่ปลดล็อกแล้วนะครับ เรียบร้อย เป็นลูกเจาะ5นะครับ ของตระกูล M4 นะครับ แล้วก็ KC นะครับ มีเสียงรถรุ่นผ่านบ้านด้วยนะครับ ท่อนี้ยังดังเลย อะไรที่ไม่จำเป็นผมก็ ขายทิ้งหมดในคลังนะครับ ผมไม่มีแบบว่าพวกของคราฟของอะไรเลยนะ จะเก็บเฉพาะของที่แบบว่า เอาไว้ลงยิงคนอย่างเดียวเลยนะครับผม ซึ่งไอ้ที่ซื้อ 20 ล้านในร้านค้า ซึ่งเอาไปใส่แล้วของจะไม่รีอะไรนั่นแหละนะครับ ซึ่งผมคิดว่า ผมน่าจะยังไม่ซื้อหรอกนะครับ ไอ้พวกตังค์นี้ก็จะเก็บไว้ ซื้อของลงไปยิงคนอย่างเดียวนะครับผมนะ แค่นั้น เดี๋ยวต่อเกมที่2ให้เลยนะครับ เดี๋ยวเกมเดียวมันจะสั้นเกินไปนะครับผม มีคนไทยด้วยนะครับ ชื่ออย่ายิงอย่ายิงนะครับไม่รู้ว่า เขาจะเป็นฝ่ายยิงเราหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า เขายิงเราแล้วเขาจะชุบเราหรือเปล่านะ เพราะว่าชื่อผมก็เป็นภาษาไทยเหมือนกันนะครับ แต่ชื่อมันจะกวนบาทานิดนึงนะครับ เกิดมาตรงนี้เลย เช็คกระสุน นะ เก็บไว้ก่อนนะครับ เผื่อ เป็นของที่เรายังไม่ได้เอาไปส่งร้านค้านะครับ เผื่อเอาไปส่งแล้วมันปลดล็อกให้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะมาแรงให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เก็บไปก่อนนะครับ เอาไว้ครับ โมชิน ฝั่งนู้นมีคนนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีสังเกตง่ายๆเดี๋ยวผมยิง บอทชุกชุม เฮ้ย ไอ้บอทบอส นี่แหละ ไอ้บอทฮูดนี่แหละนะครับ ที่ผมพูดถึงนะครับ ซึ่งมัน drop ไอ้นั่นด้วยนะครับ มันจะเป็นเหมือนหลอดตะเกียงอะไรสักอย่างนี้นะครับ เจอ KC ด้วยว่ะ กล่องนี่เช็คบ่อยๆนะครับ มันมีของที่ว่าเรายังไม่ได้นะครับ มันมีโอกาสอยู่นะครับ นะฝั่งนี้มีเสียงเท้า วิ่งดังจังเลยพ่อหนุ่ม เรียบร้อย เฮ้ย คนไทยนี่หว่า อย่ายิง อย่ายิงนะครับ ชื่อเขา เดี๋ยวเราชุบเขาก่อน
I'm here. Hang in there.
เป็นคนไทยผมจะชุบนะครับ ผมชุบทุกคนแหละนะครับ คนไทย แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยโดนชุบหรอกผม นะครับ
Thank you, thank you.
พวกตัวบอทเข้ามาแล้วอ่ะ เราไปกันดีกว่าเพื่อน ไอ้สุ่มเมื่อกี้เนี่ยผมไม่อยากยืนสุ่มนานนะครับ ซึ่งเสียงสุ่มมันดังมากนะครับ คนมันได้ยินนะครับ
Hello, this is Al.
สงสัยเพื่อนยืนสุ่มอยู่นะครับ ระวังด้วยเด้อเพื่อน ช่วงเวลา 9 นาทีลงมานะครับ พวกตัวบอทจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ พวกตัวคนที่มันเล่นเป็นตัวบอทนั่นแหละนะครับ จะเริ่มเข้ามาแล้วครับ 14 นาที 12 นาทีกับ 10 นาทีเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าคนเขาเข้ามาในแมปนะครับ ส่วน 9 นาทีเป็นต้นไปนะครับ จะเป็นของ ตัวคนที่เล่นเป็นตัวบอทละนะครับ ต้องระวังระวังนิดนึงนะครับ มันมีไม่กี่ที่หรอกนะครับที่ว่ามันเป็นจุดเกิดนะครับ ข้างหน้าที่หนึ่งนะครับ ตรงทางออกเนี่ยนะครับ ข้างหน้าเรา มันมีไม่กี่ที่หรอกนะครับ ก็ เวลาที่ตัวเองเล่นเป็นตัวบอทก็จำไว้หน่อยนะครับ ตรงที่ตัวเองเกิดนะครับ เวลามาเล่นเป็นตัวคนก็ระวังจุดนั้นไว้นะ เพราะว่ามันจะมีโอกาสเกิดนะครับ แทบจะ 100% เลยนะครับ ไอ้ที่เป็นสัญญาณตัวหนังสือสีขาวๆขึ้นกลางจอก็ สังเกตด้วยนะ เพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันจะมีคนนะครับยิงบอทหรือทำอะไรอยู่สักอย่างนั่นแหละ เฮ้ย เพื่อนเราร่วงแล้ว ว่าแล้ว ผมว่ายืนสุ่มอยู่แน่เลยวะ มันเสียงดังนะครับ เวลาสุ่มก็ ระวังระวังกันด้วยนะครับ คือเสียงมันดังมากเลยนะ โดนฆ่าแล้ว อยู่ข้างบนหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ข้างบน น่าจะยืนเก็บของเพื่อนอยู่แล้วมั้งงานที่ไงอยู่ข้างหน้าเรา เรียบร้อย ยืนเก็บของเพลินแล้วนะ เฮ้ย โดนหลังยิง โอเค โอ้โห นี่ไงเพื่อนเรายืนสุ่มอยู่จริงๆด้วยนะครับ ของออกมาจากตู้เต็มเลยนะครับผม ก็สุ่มนี่มันเสียงดังนะครับ เวลาสุ่มก็ดูคนนิดนึงนะครับ โดนบอทยิงนะครับ น่าจะโดนสไนเข้าหัวเลยมั้งนะครับ เห็นทีเดียวเลือดหายหมดเลยนะครับ น่าจะยืนสุ่มเพลินแหละ ดูครับนะ ของเขาสุ่มออกมา วางอยู่เพียบเลย เสียงมันดังมากนะครับ เวลาเราสุ่มนะครับ คนมันจะได้ยินนะครับ ขอโทษนะเพื่อนช่วยไม่ทัน ไอ้มีดที่ผมเก็บไปจากบอทเมื่อกี้ก็ของดีนะครับ ของครับ ของขายได้ราคานะครับ ก็เจอก็เก็บไปด้วยก็ได้นะครับ บอทธรรมดา บอทเมื่อกี้น่าจะใส่เกราะ3นะครับ ปืนกระบอกนี้กระสุนเป็นเจาะ3นะ แต่เมื่อกี้ยิงมันมีนัดที่มันไม่เข้าเนื้อนะครับ มีนัดที่มันติดเกราะนะครับ ก็กอไปดูได้นะครับ เมื่อกี้ งงเหมือนกันนะครับ ปกติเจาะ3เอาไปยิงเกราะ3นี่คือมันจะไม่ติดเกราะนะครับ ค่าพังเกราะนี่ เอ้ย เกราะเขานี่แทบจะไม่พังเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าเนื้อเลยนะครับ ไปออกดีกว่านะครับ ไม่น่าเลยเพื่อน ยืนสุ่มเพลิน น่าจะโดนสไนยิงหัวนะครับ เมื่อกี้ตัวบอทที่เรายิงมันมีโมชินด้วยนะครับ ไปออกแล้วนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาแรงแล้วกันนะครับ ออกไปละ รอบนี้ก็เอาปืนมาลองเฉยๆนะครับ MDR นะครับ ใช้ดีอยู่นะครับ ของแต่งไม่ค่อยเยอะนะครับ เล่นระยะประชิดพอได้นะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ กระบอกนี้ ผมใช้เป็นลูกกระสุนเจาะ4นะครับ M80 นะครับ ของแต่งมีแค่แม็กกับด้ามจับแค่นั้นนะครับผม แต่งมาแค่นั้นจริงๆนะ โอเค เพื่อนไม่ได้ออกนะครับ โทษที ไปแล้วนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ลาไปละ สวัสดีครับ